สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ อัศวินถือเหรียญ จะมีความโชคดี หรือมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ ใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะ ก็เตรียมต้อนรับสิ่งดีๆกลับมาได้เลย ถ้าคุณเดินทางไปติดต่อเรื่องงานนะ ก็จะได้งานนะคะ ติดต่อเรื่องเงินนะ เรื่องของผลประโยชน์ใดๆ ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ ได้ยานพาหนะคันใหม่ด้วย ชีวิตของคุณกำลังเจอสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะนะจะมีความสำเร็จนะที่มันมาจากความขยัน ความเพียรพยายาม สิ่งที่คุณทำกำลังจะส่งผลดีกำลังจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า หรืองานที่คุณทำอยู่กำลังจะสร้างเงินสร้างความสำเร็จให้กับคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะก็อาจจะกำลังคิดวางแผนขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นนะแต่ก็ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปเร่งรีบหรือใจร้อนเกินไปนะคะนะทำแบบช้าๆนะเติบโตอย่างช้าๆ แต่มีความมั่นคงจะดีกว่านะคะ ก็จะมีโชคลาภทางการเงินนะโชคลาภทางเรื่องของการงานนะที่มาจากการเดินทาง ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆนะจะนำพาซึ่งความสำเร็จไพ่เก้าไม้เท้านะคะ อาจจะต้องมีงานที่มันต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ งานค่อนข้างรัดตัวอยู่เหมือนกัน แต่มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะมันก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งถ้าใคร มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ก็อาจจะต้องทำงานภายใต้ความกดดัน ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความเด็ดขาดนะรวมทั้งอาจจะมีลูกน้องในการควบคุมนะต้องมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะแยะมากมาย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความอดทน ปกครองคนด้วยความยุติธรรม มีความเห็นอกเห็นใจกันนะก็จะทำให้คุณได้รับการยอมรับ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องของการทำงานที่มันหนักหน่วงเพียงใดนะก็ขอให้สู้ๆนะคะ จงเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ มันอาจจะเหนื่อยเพียงแค่ช่วงนี้แหละ แต่หลังจากนี้มันก็แปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าประสบความสำเร็จ 9 เหรียญนะคะนะเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะมีความสมหวังในเรื่องของรายได้เงินทอง สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ชาวราศีธนู โสดแล้วดีโสดแล้วรวยนะโสดแล้วประสบความสำเร็จ เรื่องความรักอาจจะไม่สมหวัง แต่ถ้าเรื่องเงินนะเรื่องของความก้าวหน้าในการทำงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ เราก็ไปมุ่งมั่นนะกับเรื่องของการสร้างความมั่นคง มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณได้มากกว่านะคะ โสดแล้วดีนะโสดแล้วเฮงไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่แห่งการรอคอยที่ดีมากๆ จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน มันก็จะค่อยๆชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ความจริงบางอย่างจะปรากฏนะหรือสิ่งที่คุณกำลังรอคอยกำลังจะเป็นจริงแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่แห่งการกระทำความดี หากก่อนหน้านี้นะคุณขยันหมั่นเพียรทำความดีในรูปแบบต่างๆ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะทำดีย่อมได้ดีเสมอ แต่ถ้าทำไม่ดีก็เตรียมต้อนรับสิ่งไม่ดีที่จะตามมาได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรไว้นะก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์นะหรือการศรัทธากับความถูกต้อง มันจะช่วยทำให้คุณรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทำให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่นะก็ขอให้อดทน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ จะได้อะไรมานี่ก็ไม่ง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะในบางเรื่องอาจจะมีคู่แข่ง อาจจะมีการแข่งขัน การชิงดีชิงเด่นกันนะคะ มีการต่อสู้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ยอมแพ้ก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน แต่ถ้าเรายอมแพ้นะมันก็แพ้ตั้งแต่ตอนที่เรา ประกาศยอมแพ้แล้วนะคะ แต่ถ้าเรานะยังใจสู้ยังสู้ต่อ ก็มีโอกาสที่คุณจะเป็นผู้ชนะได้นะคะ งานที่ต้องใช้ความกล้าหาญงานที่ต้องเสี่ยงหน่อยอย่างเช่น ทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครนะงานช่วยเหลือคนอื่น หรืออาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้นะที่ต้องต่อสู้นะคะ ต้องฝึกฝนนะช่วงนี้ดีมากๆ จะได้รับชัยชนะมีชื่อเสียง ภารกิจที่คุณทำมันจะผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีเสมอ แม้ว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะดูยากเป็นไปไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้เสมอ ถ้าเรายังคงมีความตั้งใจมีความหวัง จงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะคะ แม้ว่าบางเรื่องเราอาจจะแอบหวังไว้เล็กๆภายในใจ แต่มันก็สามารถที่จะสำเร็จเป็นจริงได้นะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่มากพอนะคะ3ถ้วยนะเตรียมต้อนรับข่าวดีกันได้เลยนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของความสำเร็จทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะได้งานใหญ่งานสำคัญได้เปิดกิจการร้านค้าใหม่ ได้เป็นเจ้าของกิจการด้วย หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์นะงานเฉลิมฉลองความสำเร็จของคนรู้จักของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเรานะเป็นความสำเร็จเป็นความสุขนะคนรอบข้างมีความสุขเราก็สุขไปด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบรัวๆสตาร์นะคะ ความสมหวังนะกำลังจะบังเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังมีโอกาสที่จะเป็นจริง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยนะอยากได้อะไรอยากสำเร็จอะไรลงมือทำเลยนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ เพราะว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู จงเชื่อในจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ มันมีอยู่จริงๆ ดังนั้นนะยามที่เรารู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดหนทางนะก็ต้องพยายามปลุกพลังใจ ไม่มีใครจะดวงขึ้นดวงตกไปตลอดนะคะ ยามที่เราเจอปัญหานะยามที่เราตกต่ำนะก็หมายความว่าเราอาจจะกำลังเจอบททดสอบชีวิตอยู่นะและเมื่อเราผ่านพ้นไปได้นะทีนี้ก็เตรียมทะยานขึ้นสูง ดวงก็จะพุ่งแรงเพิ่มมากขึ้น มีความสดใส มีความสำเร็จ แล้วก็มีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ เมื่อความมืดมนและสิ่งไม่ดีมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ความสดใส ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเข้ามาแทนที่นะคะนะก็มีโอกาสมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ ไพ่9ถ้วยนะคะ ความสบายอกสบายใจนะ ความรู้สึกโล่งใจ อาจจะได้เคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิต แล้วไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่แฮงแมนนะ แล้วก็ใบสุดท้าย 8 ไม้เท้านะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะก้าวกระโดดนะ เติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ดูดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่กว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องผ่านความผิดหวัง ผ่านความเสียใจมาก่อนนะคะ คุณเก่งได้ก็จากปัญหาจาก บททดสอบต่างๆที่คุณได้เจอ ดังนั้นนะ ใครที่อาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวัง ผ่านการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะนะเราก็อย่าไปจมปักกับมันนานนะจงให้โอกาสตัวเองในการทำมันอีกครั้งนะแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของเราเองนะคะเมื่อเรามีพลังใจที่มากพอก็จะทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะก็ต้อง เพิ่มนะคะกำลังใจให้กับตัวเองให้มากๆก็เป็นราศีนะที่จะมีโชคลาภจากการเดินทางอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณได้ทุ่มเทไปอย่างแน่นอนแล้วก็จะได้รับข่าวดีที่รอคอยความจริงบางอย่างก็จะปรากฏหรือคุณอาจจะกำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างก็จะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ส่งผลดีกับชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่อยากเจออาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตก็ได้อาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าที่มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งถ้าต่างคนต่างโสดก็มีโอกาสที่จะได้มาปลูกต้นรักต้นใหม่แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะก็จะเป็นเหมือนการได้กลับมาหวนคืนนะกลับมาฟื้นฟูความรู้สึกดีๆให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาต่อกันนะถ้าสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ก็มีโอกาสที่จะรักกันได้อย่างยืนยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะก็ช่วงนี้ค่อนข้างดีแต่อาจจะมีบ้างนะเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันอาจจะค่อนข้างคาดหวังนะกันและกันมากเกินไปหรือจะเรียกได้ว่ากดดันเกินนะคะถ้าเราไปกดดันคนรักมากเกินหรือคนรักอาจจะกดดันเราก็ได้นะก็ต้องคุยกันเคลียร์ใจกันให้ลงตัวนะคะก็ต้องมีอิสระซึ่งกันและกันบ้างนะควรที่จะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน จะทำให้ความรักนะมีความแน่นแฟ้น มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่โดยภาพรวมนะความรักของคนมีคู่ก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะคะ บางคู่อาจจะกำลังสร้างครอบครัวร่วมกัน ซื้อทรัพย์สินด้วยกันช่วยกันทำมาหากินนะมีอนาคตที่ดีร่วมกันได้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีธนูก็คือ อยากจะให้ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพนะอย่าหักโหมทำงานหนักมากเกินไป เพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่คุ้มนะคะ เราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง จะทำแต่งานอย่างเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวมันอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพร่างกายของเราได้นะ เราเครียดกับงานมากแล้ว เราก็ต้องมีเวลาที่จะไปหาความสุข มีเวลาที่จะไปเติมพลังบวกไปชาร์จชีวิตบ้าง อาจจะไปเที่ยวนะคะ ไปทำกิจกรรมที่คุณชอบ ดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์ได้หมดเลย หรือไม่ก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ ก็ช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ ก็ต้อง พยายาม จัดสรรนะเวลาชีวิตให้มันลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งดีๆ ข่าวดี แล้วก็เรื่องที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้นะ เรื่องดีๆ ความสำเร็จ เรื่องที่คุณจะสมหวัง มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ลงมือทำ ถ้าเราไม่มีความพยายาม ไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะนะ ถ้าเราขยันนะ มีความอดทน มีความใจสู้ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ